ว YouTube สุคน สวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่ยูเปิดการมองเห็นพี่น้อง Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house ดวงเดือน thank you love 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 ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ ขอกำลังใจไปต่อ